Excuse me, night market. Where is turn left and turn right? อ๋อโอเค Yeah, thank you. เดี๋ยวเราจะไป night market ด้านในกัน
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะเริ่มมืดแล้ว
เหมือนเขาจะปิดไฟนะ
ใช่
นี่แค่ประมาณ6 โมงนะครับ
เราสังเกตร้านไหนที่มีเครื่องปั่นไฟก็จะมีไฟฟ้าใช้
เออส่วนใหญ่จะเป็นไฟแบตเตอรี่กับไฟปั่น
ขนาด6 โมงยังมืดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนตอนนี้ <laughs> ไหนจริงๆมืดตึ๊บ <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินดูกัน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
ขนมครกหรือเปล่า
เฮ้ย ลองกินดู
What is this?
How much?
How much?
Three.
3,000 300.
เฮ้ย เออ เฮ้ยดูนี่ไงเขาทำนี่ไงนี่ไง
นี่เขาทำแบบร้อนๆเลย
โอ้
One
<laughs> เพราะวัน
for one corn corn มันเหมือนขนมครกแต่ว่าถ้วยใหญ่
เออ
ใช่ไหม
โอ้นี่ไงนี่ไงเขาจะใส่อย่างนี้ โอ้ อ๋อ นี่ไง น่ากินมากเลยอ่ะ
Myanmar ပီဇာ
อ๋อเมียนมาพิซซ่า
อ๋อ โอเค
เมียนมาพิซซ่า
สรุปคือ
เมียนมาพิซซ่า
เออ
แล้วก็ว่าขนมครกใหญ่ <laughs> feel เหมือนกินขนมครกแต่เป็นพิซซ่า Myanmar ค่ะ
โอ้นี่นะครับ ตักขึ้นแล้วก็ เสิร์ฟกันสดๆอย่างนี้เลย
นั่งหน้าร้านเลยค่ะ
มีนี่มานั่งรอด้วยเนี่ยมาไงเนี่ย อันนี้พี่ก็ถามว่าอะไรทาอ๋อ นี่ไง
มันมีหลายหน้า มีฟักทอง
เออ มัน
มีข้าวโพด แล้วก็มี
มีทั้งหมด 3ไส้ จ่ายเงินยัง นี่นะครับ ราคา
300จานเดี๋ยวมาลองชิมกัน จิ้มดู
รสชาติเป็นไง
แป้งมันมีความนุ่ม แป้งจืดๆหน่อย แต่ว่าจิ้มกับน้ำจิ้มมันเหมือนกับ
จิ้มกับอันนี้
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอะลุง
อ๋อ
ฟู้ด
เนี่ยให้ดูนะครับ อยู่ริมทางแบบนี้เลยนะเนี่ย
พิซซ่าเวียดนาม เอ้ย
ไม่ใช่ <laughs> พิซซ่า Myanmar
พิซซ่าเมียนมา
မြန်မာပီဇာ
อ๋อ Myanmar พิซซ่า
เมียนมาพิซซ่า
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวขอลองชิมหน่อย
มันต้องจิ้ม ถ้าไม่จิ้มมันจะจืดๆ
เออ นี่นะครับ อันนี้ ต้องลองจิ้มดู
มันออกจืดๆ มันต้องจิ้ม
น้ำจิ้มแบบนี้เลย
ซีฟู้ด ถ้าไม่จิ้มมันจืด
ราคาประมาณ 3,000
300
เออ300เหรอ ถูกมาก
300จาน
ประมาณไม่ถึง10 บาท
แป้งมันเหนียวนุ่ม
อร่อย
แป้งเหนียวนุ่ม
ใช่
What's your name?
အာတီတာအေး
ฮะ
တီတာအေး
ตีดาเอก
ซีใจ
เอ้ยตีดาเอกดาว
ดาว
from Thailand
<laughs> Good delicious
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา <laughs> นี่นะไปดูขนม Myanmar is
မုတ်ပြတယ်လေ
ฮะ
မုတ်ပြတယ်လေ
มบกาจะเลยอ๋อ
มอกกาเจแหละ
มบกาจะเลย
มอกกาเจแหละ
นี่นะครับ
ถูกไหมไม่รู้
ออกเสียงถูก นี่เดี๋ยวให้ดูวิธีทำ
မုတ်ပြတယ်လေ
โมเปียตะแหละ
อ๋
Yes.
โมเปียตะแหละ
อ thank you
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ที่ใด
นี่นะครับ บ๊ายบาย
ဘိုင်ဘိုင်
ชอบนะบรรยากาศในตลาดสนุกมากเลย เดี๋ยวไปเดินดูเรื่อยๆว่าจะมีอะไรกินบ้างนะครับ
BBQ
อันนี้เป็นบาร์บีคิวอ๋อหม่าล่าได้เลย ที่เคยกินป่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวเดินดูก่อนสำรวจดูก่อนนะตอนนั้นเหมือนตามสั่งเลย
โอ้ลูก้
โอ <laughs> น่ากินมากเลยอะ สดๆเลยอ่ะ เรามาเจอร้านข้าวโพดครับ
ว้าว
Yeah.
How much?
Hello
Hello.
This one?
How much?
<laughs> How much?
1500 kyat.
ฮะ
1500 kyat.
อ๋อ1,500
1,500
Thailand, yeah.
เอาไหม
เอา
เอาโอเค
one
Only one?
วัน
ไอ้เจ้า
<laughs> นี่นะครับเป็นข้าวโพดปิ้งที่พม่านะครับ
ดูปิ้งแบบในนี้เลย
Yeah.
นี่
นี่
ให้ดู
ว้าวมิงกะลาบา
โอ้ มิงกะลาบา ผมแม่ค้าน่ารักมากเลยยิ้มเก่งมาก
I'm from Thailand.
Yeah, Thailand.
สวัสดีค่ะ
<laughs>
Sawadika. <laughs>
นี่ให้ดู
You beautiful.
ว้าว thank you
You too.
ขอบคุณค่ะ
Yeah.
And you beautiful.
<laughs> Tomorrow where you go?
อ๋อมันดาเลย
Oh, Mandalay.
<laughs>
How many days?
How many days?
In Baguette
Yeah, how many days?
about 2
2 days.
Oh, two months.
day.
Oh, yeah.
นี่นะ
What you call? You call?
This is you call Myanmar
Myanmar is Myanmar yeah
ပြောင်းမှု
ฮะ
ပြောင်းမှုမြန်မာ language ပြောင်းမှု
ยังมู
ยาหมู
ပြောင်းမှု
ยาหมู
อ๋อ
Yeah, ပြောင်း မှု
เออยาหมูยาหมู
ยามูไทยแลนด์ข้าวโพด
Yeah, ခေါက်ဖို့
yeah
ข้าวโพด
Yeah, မြန်မာ language for ပြောင်းမှု
<laughs> อ๋อยามู
ยาหมู
Yeah.
ยาหมู
<laughs> Tomorrow Mandalay.
Tomorrow มันอะไร
yeah tomorrow <laughs>
No. မြန်မာ language for လှတယ်
ลาเต้
လှတယ်
ลาเต้เออ
อ่า
Yeah.
ลาเต้ลาเต้
<laughs>
ลาเต้แปลว่าสวย beautiful
<laughs> เขินเลยนะ
ยาหมู
500 kyat is a blessing.
อ่า
ว้าว thank you
thank you
เขาแถมให้ด้วย
อ่า
อุ้ยร้อน
อันนี้คือข้าวโพดปิ้งนะครับที่ Myanmar
โหทุกคนให้ดูฝักใหญ่มาก อันนี้ 1,500 จานนะคะ ประมาณ 15 บาทเนาะ
ประมาณ 10 กว่าบาท
13 15 บาท 10 กว่าบาทนี่แหละนี่
ใช่ นี่
อุ้ยร้อนมาก หวานมาก ถ้าไม่ติดร้อนนะ หวานมากค่ะทุกคน
เออ
ลุงเขาบอกหวานมาก พี่ยังไม่เชื่อดิ ต้องลอง
แสดงว่าแบบดีจริงแล้วกินร้อนๆนะ
ดี มันหอมแล้วมันหวานอ่ะพี่ลุง
อากาศหนาวๆมาเนาะ มากินข้าวโพดร้อนๆอย่างนี้นะครับ
อร่อย
นี่เขาแถมนี้ให้ด้วย นี่เขาแถมนี้ให้ด้วย นี่
เดี๋ยวลองกินอันนี้
เออ
พี่เขาแถม
เธอแกะเป็นเปล่า
พี่เขาแถมมาให้ด้วย
เออ น่าจะเป็นมันไหม
เละเละ
เนี่ยครับเนี่ยจะเป็นเนี่ย น่าจะเป็นมัน
แบบนี้เลยง่ายดี
ทางลัดเลย
ง่ายดี
ง่ายเลย
นี่
เนี่ย
คล้ายๆอ้อย ต้นคล้ายๆอ้อย
ข้างในมันจะแข็งๆหน่อย
มัน
มันจะนี่หน่อยแต่
มันเผา
แต่กินไปมันจะมีรสชาติของมัน นี่ครับลองมากินได้นะครับใครมาเที่ยว Myanmar นะ นี่อร่อยทั้งข้าวโพดทั้งนี้เลย
แล้วพี่เขาน่ารักมากเนี่ยน่ารักมากเลย
<laughs> Thank you.
เจ สตินบาแด บ๊ายบาย
Bye bye.
เจสตินบาแด บ๊ายบาย
Bye bye.
อันนี้เป็นข้าวราดแกงที่ Myanmar นะครับให้ดูเฮ้ยนี่ผัดอะไรอ่ะตับ
ตับเหรอ
นี่เนี่ยปลาดูดาวปลาน่ากินมาก อันนี้ไก่ทอด
มีน้ำพริก
อันนี้เป็นน้ำพริกเขา อยากกินไหม
อยากกินแหละเนียนถามกินไหมกินไหมหลายรอบมาก
เนี่ยไก่ น่ากินมาก อันนี้เป็นขาหมู
Fried rice.
Yes, fried rice.
นี่ครับ
Pork.
โอเค
โอเคพอ
Yeah. Mixed salad.
And fried
Fried egg. Yeah. One or two?
one
Only.
ลูกเธอจะเอาเหมือนฉันไหมข้าวผัดไข่ดาวครับ หรือว่าเธอจะเอาอะไร
เอา fried rice
Yeah.
and chicken.
Chicken. Yeah. Fried chicken.
Yeah, fried chicken and pork.
Pork.
Yeah.
အာမိမိတို့မှလည်းကောင်းနော်
Okay. Yeah. Yeah. Mixed salad.
เราไปนั่งเลยโอเค
Okay.
นี่นะครับเดี๋ยวให้เขาตักให้นี่เดี๋ยวผมให้ดู โอ้โหนี่ อ๋อ อันนี้เป็นข้าวราดแกงนะครับ
Put a fried egg or not?
Yeah, okay.
Put.
Fried egg.
Yeah.
And also, and you?
Oh no, me no.
No. Yeah.
นี่เราเป็น ร้านนี้ไข่ดาว เรามาดูนะครับ
And peanuts. Peanuts.
Yeah, okay, thank you. ถั่ว เดี๋ยวมาก่อนถั่วลิสง
Fish paste.
Yeah.
Fish paste.
มาลองกินดู อันนี้เป็นน้ำซุป
สุก เป็นข้าวราดแกงที่ Myanmar ค่ะทุกคน
นี่นะครับมาลองกินข้าวมาราดแกงกันวันนี้
เดี๋ยวรอขาหมูก่อน
รอขาหมูก่อนนี่ดูไก่ย่าง และไก่ทอดชอบมากเลยเนี่ยไก่ทอดแบบบ้าน
ไก่ทอด ฉันเห็นเธอไปชะเง้อ อันนี้เป็นน้ำพริกพริกเผา
ๆเหรอ
มีความเผ็ด
คล้ายๆบ้านเราไหม เดี๋ยวมาลองชิมอีกอันหนึ่งเราว่ามันต้องมีสักอันที่เราโอเคกับมัน
พริกเผาเหมือนกันแต่รสชาติต่างกันอันนี้มันมีความเปรี้ยวหน่อยๆ
เหรอ อ๋อ
มันแล้วแต่เราจะกินกับน้ำจิ้มอะไร
มาลองชิมอันนี้ดู
อันนี้น้ำจิ้มถั่ว
อ๋อเหรอ
มีความมันถั่วเหลืองน้ำจิ้มถั่วเหลือง
โคตรแม่ครัวเลยดาวทำกับข้าวบ่อยมากจนรู้เลยว่ารู้จนถั่ว อันนี้อะไร
อันนี้อะไรไม่รู้แต่ว่า
ไม่
เค็มมาก
ไม่นี่ใช่ไหมอ๋อชอบอันไหนที่สุดสี่อัน
ชอบอันนี้
เหรอคล้ายๆคล้ายๆบ้านเราไหม
ใช่น้ำพริกเผา
เออ
โอ้มาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ What is this?
Pork.
อ๋อโอเค
Pork mix.
เนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะเรามาลองดู
สลัด
อันนี้เป็นหมูที่เขาทำเมื่อกี้แต่เขาปรุงมาให้เลยเดี๋ยวมาลองดู
อ๋อ ชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน
อืม อร่อยอยู่
รสชาติเป็นไง
มันเหมือนเรากินหมูจุ่มแล้วเขาผสมน้ำจิ้ม
อ๋อเป็น feel แบบหมูจุ่มแต่สับอะไรนะ ปรุงมาให้แล้ว
มิก
มาครับมาลองกินดู
ไข่ดาวก็อร่อยนะกินกับข้าวผัด
เป็นไงผ่านไหม
ยังไม่กินเลย
<laughs> มา อันนี้กินกับน้ำพริกกะปิเฮ้ยน้ำพริกพริกเผาใช่ไหมเข้ากันนะ
เข้ากันอยู่
เนี่ยเราชอบอันนี้มาก เฮ้ยตอนแรกนึกว่าแบบสีมานึกว่าจะกินไม่ได้อันเนี้ยถือว่าโอเคเลย
แล้วเขาก็รู้นะว่าต้องใส่กับน้ำพริกมันถึงอร่อยขึ้น
เออ พอกินกับพริกนี่ดีขึ้นมากเลย สุดยอดมากเนี่ยบรรยากาศบ้านๆเลย street food จริงๆครับกินกันริมถนนเลยนะเออ มีน้องมาอ้อนเหรอนะ
มาขอ
อุ้ยดูสายตาดิ
แต่ไม่กล้าให้เดี๋ยวเขาว่า
เออกลัวเขาว่ากลัวมันติด
ใช่ มันเป็นร้านอาหารเลย
ไม่เป็นไรหรอกใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาคงจัดการเองดูสายตาแบบ
ไม่ต้องใส่ใจ
สายตาแบบไม่มากเลย
เจอแบบนี้ฉันละลายมากเลยฉันรู้สึกขอโทษด้วยที่ฉันให้ไม่ได้
หมดนี้ก็ประมาณ 8,400 ก็ประมาณ 130 บาท
ใช่ โอเค
เออ good.
บ๊าย บาย
Have a good evening.
Thank you บ๊าย บาย
See you later. See you come back again.
ว้าวใส่แป้งลงไปในกระทะร้อนๆเลย
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็ใส่
ว้าว น่าจะข้าวโพดหรือเป็นถั่ว
หอมมากเลยอ่ะ
ว้าว ว้าว
นี่นะครับ
นี่
แล้วก็เขาก็จะโรยนี้ลงไป
ว้าว
นี่นะครับอันนี้ก็ใส่อะไรอ่ะโอ้น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไป
เฮ้ย
โอ้โห น่ากินมาก
Myanmar language มาถามคนนี้
မောင်ရေကျော်
ฮะ
မောင်ရေကျော်
มอยเหรอ
มอยโย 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 โมเยโมเย โมเยโมเย
โอ้ยนี่ใส่อะไรอ่ะ อ๋อมะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศ เยโมเยโม เยโมเยโม
นี่นะครับโอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว ว้าว นี่ครับแล้วก็เขาจะพับอย่างนี้ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
เยโม
หรือว่าใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าอะไรนะเยี่ยมหมด
เยโมเยโม
ไอ้
ไทยแลนด์
เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะพับ แล้วเขาจะกรีด
ว้าว ดูน่ากินมากเลยคล้ายๆเครปเนาะ
เออ
อันนี้แป้งแน่เลย
เขาจะใส่ไข่ใส่แป้งใส่ผักหลายอย่างเลยโอ้นี่มาแล้ว
เยซูจินบาเดโอ้โห
เยสซินมาเด
ร้อนๆเลย
เป็นอาหารที่แบบอยู่ริมทางเลยนะเป็นสตรีทฟู้ดจริงๆ
สตรีทฟู้ดเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับขายกันริมทางแบบนี้เลย กินได้ยัง
อันนี้ Myanmar เรียกว่าโมเย
เออ มาลองกินดู
มันกรอบ
รสชาติเป็นยังไง
เฮ้ยมันกรอบๆพี่ลุง
มันเหรอ
เรายังไม่กินถึงไส้เพราะว่ามันร้อนมากเรากินตรงกรอบมันอ่ะอร่อยมากคล้ายๆเรากินหอยทอดอ่ะ
เออ อ๋อ คล้ายๆกัน
ต้องราดด้วยซอสเนี่ยเขาให้ซอสมาด้วย
อ๋อมีซอสด้วยใช่ไหม
ใช่
เราว่ามันคล้ายๆหอยทอด
หอยทอดใช่
คล้ายๆหอยทอด
แต่ว่าร้อนมาก
เออ ขอลองชิมหน่อยขอลองชิมหน่อย ขอลองชิมหน่อย
ร้อนนะ
เออไม่เป็นไร อืม
คล้ายๆหอยทอดไหม
คล้ายๆหอยทอด
เขาให้ซอสมาด้วย เจสตินบาเด
Thank you เดี๋ยวสิมาเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้เรามาเจอร้าน Coffee Day မင်္ဂလာ ပါ
Hello မင်္ဂလာပါ
เอาตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้เลย
မင်္ဂလာပါ
อ๋อนี่เป็นกาแฟนะ นี่ไง apple juice
เอสเปรสโซ่
บรรยากาศแบบชิลเนี่ยเป็นร้าน
อ๋อมี
မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
เฮ้ยโยเกิร์ตโยเกิร์ต
ใช่มีโยเกิร์ตด้วย
เอาเราโยเกิร์ตเราโยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต yes one and watermelon juice yes
Yeah. Thank you
one โอเค
ชอบบรรยากาศร้านมากเลยชิลมากเลย
ใช่ อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ
คือที่เที่ยวที่นี่อาจจะยังเขาเรียกอะไรร้านอะไรต่างๆอาจจะยังไม่เปิ
ยังไม่ค่อยเปิดเยอะ
ดเยอะมากแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือแบบคึกคืนอยู่ แต่อาจจะยังไม่เต็มแม็กซ์เหมือนก่อนโควิดนะ
ส่วนมากไฟเขาไม่ค่อยเปิด
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเปิดเครื่องปั่นไฟ
ใช่จะใช้เครื่องปั่นไฟ
Strawberry yogurt.
Thank you นี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตของเธอน่ากินมาก
อ๋อคือเป็นแตงโมอะโชว์โชว์หน่อยเฮ้ย
อันของฉันแตงโมปั่น หวานชื่นใจมากเลย
ทำให้ดูบรรยากาศในร้าน เป็นร้านเล็กๆน่ารักมาก
ยังได้ยิน เสียงเครื่องปั่นไฟอยู่เลย
เนี่ยครับกลางคืนเขาจะไม่ค่อยเปิดไฟให้แล้วแต่ละร้านจะมีเครื่องปั่นไฟ นี่
2,500.
4,500.
Four four
Four.
โอ้
four
This one two, this one 2,500.
two โอเค
Yes.
Facebook
Yeah.
Facebook.
อันนี้พี่ก็ขอ Facebook ไว้
Yes.
โอเค
Markets 4 million follower.
Yes, thank you.
အဲ့လေသူ အဲ့လေ
Thank you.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  မင်္ဂလာပါ
2500.
မင်္ဂလာ ပါ
မင်္ဂလာ ပါ
ကျေးဇူးတင် ပါ တယ်
อิสติบาเร
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
บ๊ายบาย
Bye bye.
Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย
อร่อยด้วยนะ
นี่นะครับลองมากินได้นะ Coffee Day
เนี่ยอยู่ตรงสตรีทฟู้ดเนี่ย
เป็นตลาดที่แบบของกินเยอะเลย
มีหลายอย่างที่อยากกินแล้วไม่ได้กิน
เพราะท้องเต็มแล้ว
BBQ มาล่าก็น่ากิน ไปอันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
2 ทุ่มแล้วเนี่ย
ค่อนข้างเงียบ
คนกลับเข้านอนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบกลับแล้ว ดูดิมืดมาก
เดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้ว
2 ทุ่มแล้ว
มืดถ้าไม่มีรถนี่เราน่ากลัวมากเลย
ใช่ต้องรีบกลับแล้วไป
ต้องรีบกลับ
ดูดิมันมืดจริงๆนะไม่มีใครเลยดูดินี่คือ downtown นะครับในเมืองนะ เนี่ยมืดสนิทเลยต้องรีบกลับแล้วกลับมาถึงโรงแรมแล้วโอ้โหหนาวมาก
ลองรีบกลับ
เมื่อคืนเมื่อกี้มืดมาก
ขับรถที่กลัวมาก ยิ่งไม่เห็นรถนี่ยิ่งน่ากลัว
อ่ะเดี๋ยวเราจะนอนก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
แล้วเจอกันพรุ่งนี้แล้วไปลุยพรุ่งนี้ต่อ
คีย์การ์ดอยู่กระเป๋ากางเกง
อุ้ยทำไมลง
เอาละฝันดีทุกคน
Good night ค่ะ